นะคะ ตอนนี้นะคะเรามาที่ The Trust Town นะคะ รังสิตนะคะอ่า อยู่ในซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบสาม นะคะ เป็นทาวน์เฮาส์นะคะ สองชั้นนะคะ พื้นที่ ยี่สิบหก ตารางวานะคะ ฟังก์ชันบ้านเขาจะเป็น สาม ห้องนอนนะคะ สอง ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถนะคะ เป็นบ้านสภาพเดิมๆนะคะ เดี๋ยวพามาดูแล้วก็หน้าบ้านนะคะ มีปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ด้วยนะคะ ก็สภาพโดยรวมดีนะคะ มีหน้าบ้านนะคะที่ลานจอดรถซุดนะคะ แต่ว่าก็คือ ถือว่าสภาพก็ยังใหม่มากๆนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในตัวบ้านนะคะ นี่คือสภาพของตัวบ้านนะคะ ภายในนะคะ สภาพดีบ้านไม่ช้ำนะคะ แต่บ้านไม่มีคนอยู่เนาะ ก็อาจจะ มีฝุ่นอยู่บ้างนะคะ เข้ามาก็ด้านขวามือก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้นสองนะคะ มีห้องใต้บันไดสำหรับเก็บของนะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ก็ยังสภาพดีมากๆนะคะ สภาพใหม่ค่ะ มีกระจกติดตั้งกระจกนะคะ แล้วก็โซนด้านหลังนะคะ สามารถวางเคาน์เตอร์ครัวนะคะ เป็นตัว L ก็ได้นะคะ แล้วก็ทำครัวในบ้านก็ได้ หลังบ้านนะคะ ยังมีพื้นที่อยู่นะคะ มี Air Condition หนึ่งตัวนะคะ ด้านหลังก็สามารถต่อเติมได้นะคะ เหมือนข้างบ้านก็ทำได้ค่ะ มีปั๊มน้ำ เอ้ย ปั๊มน้ำแทงน้ำนะคะ แทงเก็บน้ำค่ะ นี่คือด้านหลังของตัวบ้านนะคะ อ่ะ ราคาพิเศษมากๆค่ะ หลังนี้ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นสองก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ใครเข้ามาดูไลฟ์เอ่ย วันนี้เพนกวินบ้านมือสองเนาะ เราพามาชม The Trust Town นะคะ อ่า เป็นบ้านพื้นที่ สิบหก ตารางวานะคะ ฟังก์ชันจะเป็น สาม ห้องนอนนะคะ นี่คือห้องนอนใหญ่นะคะ อืม ห้องนอนใหญ่ค่ะ อันนี้คือด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีติดตั้งแอร์ไว้นะคะ แอร์ตัวใหญ่นะคะ นี่คือหน้าบ้านนะคะ บ้านมีตำหนินิดนึง มีรอยรั่วนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะลดราคาให้เป็นพิเศษนะคะ เพื่อสำหรับใช้ตกแต่งนะคะ ซ่อมแซมนะคะ นี่แอร์ตัวใหญ่นะคะ อ่า อันนี้คือโถงของชั้นสองนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะ สภาพยังใหม่อยู่นะคะ ห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนค่อนข้างจะกว้างนะคะ ลึกน่าจะห้าเมตรได้ กว้างน่าจะประมาณสามเมตรนะคะ ห้องนี้จะเล็กลงมานะคะ สามคูณสามเมตรค่ะ ราคาดีค่ะ ราคาดีมากๆ ราคาลงได้ถึงประมาณสองล้านได้เลยนะคะ ใครสนใจ บ้านหลังนี้นะคะ The Trust Town นะคะ อยู่ซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบสาม นะคะ เข้ามาจากปากซอยนะคะ ถนนติดถนนรังสิตนครนายกเนี่ย น่าจะประมาณกิโลหนึ่งโดยประมาณ กิโลหรือสองกิโลโดยประมาณนะคะ แล้วก็ตัวบ้านเองก็ อยู่ใน ตัวบ้านตั้งอยู่บนถนนเมนของโครงการนะคะ ถนนหน้าบ้านกว้าง แล้วก็ลานจอดรถก็จากรั้วบ้านมาถึงตัวบ้านเนี่ย ค่อนข้างจะลึกนะคะ มีสามารถใช้ประโยชน์ใช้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 สอยได้อีกเยอะเลยค่ะอ่าค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ อ่าสวัสดีค่ะ คุณวันดานะคะ คุณวันดา คุณวันดาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวันดา ก็วันนี้นะคะพามาดูบ้านนะคะ นอกสถานที่นะคะ โครงการ The Trust Town นะคะ อยู่แถวรังสิตนะคะ อยู่ในซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบสาม นะคะ วันนี้เรา ก็คือพามาดูบ้านนะคะ เป็นทาวน์โฮมนะคะ สองชั้นนะคะ เป็นทรัพย์ธนาคารขายราคาต่ำกว่าราคาตลาดนะคะ หลังนี้สภาพดีค่ะ สภาพโดยรวมดีมากๆนะคะ มีแถมแอร์ให้สองเครื่องนะคะ แอร์ก็สภาพยังใหม่อยู่นะคะ โครงการนี้ ไม่น่าถึงสิบปีนะคะ บ้านไม่ช้ำเลยนะคะ บอกเลยว่าบ้านไม่ช้ำเลย ก็ฟังก์ชันเขานะคะ ขอขอย้ำอีกทีนึง พื้นที่เขา ยี่สิบหก ตารางวานะคะ บ้านในโครงการเดียวกันเนี่ย พื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา ขายอยู่ประมาณ สองล้านสองนะคะ หลังนี้ขายต่ำกว่า สอง ล้านนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ หรือกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ ช่องนี้ก็คือช่อง Pawana Property นะคะ มีช่อง TikTok ด้วยนะคะ เพนกวินบ้านมือสองนะคะ เพนกวินกวินมีไม่โทรด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ สภาพโดยรวมดีมากๆค่ะ ก็ฟังก์ชันเขาจะเป็น สาม ห้องนอนนะคะ สอง ห้องน้ำก็คือชั้นล่างกับชั้นบนนะคะ ห้องนอนใหญ่ก็หน้ากว้าง หน้ากว้างเท่ากับตัวบ้านนะคะ ก็เรียกว่ากว้างมาก แล้วก็มี Air Condition นะคะ อีกหนึ่งตัวนะคะ ในห้องนอนใหญ่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าบ้านเนาะ อากาศร้อนนะคะ คือนอกจากบ้านที่เป็นบ้านของลูกค้ามาฝากขายอ่ะ เราก็ยังมีบ้านของธนาคารนะคะ ที่ธนาคารฝากขายเนาะ ค่ะ อันนี้โครงการ The Trust Town นะคะ รังสิตนครนายก ยี่สิบสาม ค่ะ เดี๋ยวหันกล้องไปให้ดูนะคะ นี่คือตัวบ้านนะคะอ่ะ สภาพโดยรวมดีค่ะอ่ะ แต่ก็มีตำหนินะคะ ตำหนิในที่นี้ก็คืออ่ะต้องมาซ่อมแซมเนาะ อันนี้พูดตรงๆ มีลานจอดรถมันทรุดนะคะ แต่ตัวโครงสร้างบ้านไม่มีปัญหานะคะที่พาไปดูก็จะมีตรงนี้จุดตรงนี้กับด้านบนห้องนะห้องห้องนอนห้องนอนใหญ่นะคะด้านบนด้านหน้าก็จะมีรั่วซึมนะคะเป็นเรื่องปกติของทาวน์เฮาส์นะคะ ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะคะที่แบบว่ามีรอยนะคะ รอยต่อนะคะที่ต้องซ่อมแซมนะคะนี่ขนาดซื้อบ้านมือหนึ่งมาเองก็ยังต้องซ่อมแซมด้วยเหมือนกันนะคะ <laughs> บ้านไม่ช้ำเพราะว่าไม่ใช่กระท้อนใช่ไหมคะโอ้ใช่ใช่ใช่บ้านไม่ไม่ใช่กระท้อนเราไม่ได้ทุบเนาะบ้านก็สภาพเรียกว่าสภาพดีนะคะก็อยากให้มาดูเนาะ มาเองไม่ได้เราก็เลยต้องพามาดูนะคะอันนี้เราไลฟ์ให้ดูเนาะสภาพโดยรวมดีนะคะแล้วก็มีต้นไม้หน้าบ้านด้วยนะคะเดี๋ยวเราพาคุณมาดูมุมไกลๆนะคะ ว่าบ้านเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้อยู่หน้าของ เขาเรียกอะไรถนนเมนของโครงการนะคะถนนกว้างนะคะ เดี๋ยวพามาดูเนาะ นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ สนใจก็ทักมาถามราคาหลังบ้านได้นะคะแล้วก็ธนาคารปล่อยสินเชื่อให้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับลูกค้าเกรดดีแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ใช้ตกแต่งก็ได้นะคะแล้วก็มาซ่อมแซมบ้านก็ได้นะคะ ซึ่งบ้านใน รุ่นหลังๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ต่อเติมมาให้ส่วนใหญ่นะคะเพราะต้องมีระยะร่นใช่ไหมคะเพราะกฎหมาย กำหนดไว้นะคะก็เขาก็จะทำมาเป็น ผ้าใบนะคะที่แบบหมุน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 นะคะแล้วก็พับเก็บนะคะ ก็สนใจก็เข้ามาดูได้นะคะหรือว่ากดติดตามช่องนี้ไว้ได้นะคะ นะคะ ไป ข้างหน้าอีกแค่นิดเดียวนะคะก็โค้งออกโค้งหน้าโครงการได้เลยนะคะราคาดีมากๆค่ะก็สนใจก็ฝากกดติดตามนะคะช่องช่องนี้ไว้ด้วยนะคะมีสองช่องนะคะ Pawana Property ในช่อง TikTok ก็เพนกวินบ้านมือสองนะคะ ก็ เดี๋ยวช่วงอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเราจะพาคุณไปชมทาวน์เฮาส์นะคะย่านลำลูกกานะคะก็สามารถกดติดตามช่องนี้ไว้หรือกลับเข้าไปดูรีวิวหรือไลฟ์ได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะในเรื่องของราคานะคะ บ้านหลังนี้นะคะยี่สิบหกตารางวานะคะฟังก์ชันสามห้องนอนนะคะสองห้องน้ำสองที่จอดรถค่ะ อยู่ต้นโครงการนะคะ อ่าอันนี้โครงการแล้วก็อยู่บนถนนเมนนะคะถนนกว้างค่ะ โอเคค่ะงั้นขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ